อ่ะตะกี้พี่เสือก็ไปซื้อส้มตำมาแล้วทุกคน ทั้งหมดสี่ครกนะฮะ หน้าตาก็นี่นะคือตำไทยนะฮะ
สี่เลยบอกหาที่นั่งเลย
เห็นแล้วน้ำลายไหล
พระเจ้าจะนั่งไหนน่ะ
ได้
เขาเขาขายครกเท่าไหร่คะ
สี่สิบบาท คือสีสันนะมันน่ากินมากทุกคนดูนะครับ
อ๋อ เออ
ดูดูหน้าตาของตำไทยนะฮะ อือหือ
ตำอย่างเดียวกันหมดเลยป่ะ
มีตำไทยตำป่าตำลาว ปนๆกันมานะครับ ส่วนการย่างไส้กรอกกับอ่าปลาส้มก็เสร็จแล้วนะฮะ ทุกคนดูสีส้มตำนะครับ อือหือ น่ากิน
น่ากินมาก
อือหืออันนี้คือน่าจะเป็นตำลาวนะ ดูจากสีน้ำปลาร้านะครับ
พี่นางเจ้าจะไปรถบ่ ฝากเฮ็ดไว้นั่นแม่นี่
แล้วก็ไปทำแม่มาต่อยไปเขาจะอะไรกินยังไงกินยังฝน
คอยจะเมื่อน้ำเจ้าเด้อบัดเมื่อเด้อ
อันแบ่งกระเจ้าเนี่ย
มีอะไรอีก
แบ่งหน้าไหน
ก็คือเอาไป
ตำลาว
เอาไปพุ้น
เฮ้ย
เอาไปพุ้นแล้วก็มานี้อยู่นี้นำ
ตำป่า นี่นี่ตำป่าตำป่าแกะตำป่าเนี่ยอยากเห็นหน้าตาเป็นยังไง
ร้านอยู่ในป่าไหมเนี่ย
<laughs> สงสัย
<laughs> อันนี้ก็ข้ามไปไกลหน่อยฝั่งลาว อันนี้ก็น่าจะแถวๆกรุงเทพ
อืม อันนี้ของเราเองตำไทย
น่าจะอยู่กรุงเทพ
อือหือ
ได้ละปูซาดบอกเลยเลยนั่งคะแนนนั้น
ไปนะไป
นั่นสินู่นน่ะแบ่งไปนู่นด้วย ไปมา
อือหือ อันนี้คือตำปลานะฮะ
อะไรไม่เหลือเหรอ
โอ้ น่ารับประทาน เมื่อกี้ได้ยินเสียงคนเรียกเสือเสือเสือเกิดอะไรขึ้น
ไปไปพี่เสือ
ครับ สรุป สรุปอะไรยังไง
ลุงให้ไป ดูกระเบื้องให้ไปขนของที่บ้านลุงเราอยู่ที่ลาบ้านไม่ลุงบ้าน
อ๋อ
ไม่ไม่ไป เพราะว่าเขาให้
ดูฟังก็ไม่ไปเขาไม่รู้ทาง
อ๋อ
ให้ไปขนของมาแล้วกินข้าวก่อนหรือว่ายังไง
กินข้าวก่อน
กินข้าวก่อนเพื่อนว่า
เพราะเขาแกะเสร็จแล้ว เขาแกะส้มตำเสร็จแล้ว
ลุงมันว่ากินข้าวก่อนค่อยไป
หืม
กินข้าวก่อนค่อยไปป้าในเสือมาแล้ว
กินสิบนาทีก็เสร็จแล้ว
แป๊บเดียว
ไปไหมล่ะร้านเปใหญ่อ่ะ
เออเขาแกะส้มตำแล้วไปซื้อส้มตำมาแล้ว
กินก่อนถ้างั้นกินก่อนแล้วค่อยไป
นี่มานั่งกินนี่ก็ได้ข้าวอ่ะ
ใช่ มี <laughs> คือตอนนี้นะฮะหลังคาทุกคนนะครับ มันสะดวกแล้วนะฮะ มีที่หลบฝนหลบร้อนหลบแดดแล้วนะฮะ
ทำไมสร้างกินอยู่หน้าห้องน้ำเนี่ย
<laughs> นะครับ พี่เสือไปซื้อส้มตำนะครับ ครึ่งชั่วโมงนะฮะ กลับมาก็ทำหลังคาเสร็จแล้ว <laughs> เร็วมาก
มันยังบ่ห่มอยู่บ่อันมองเจ้าอยู่นั่น
ส้มตำน่ากินมากเลยแม่มาต่อย เดี๋ยวมาชิมดูว่ารสชาติสู้แม่มาต่อยได้ไหม มาเบิงมาเบิงเร็ว
มันมันห่มเหรอเลย
ตรงไหนคะ
แล้วกินกินอะไรตัว เดี๋ยวเดี๋ยวพอแป๊บนึงแป๊บนึง
มาช่างพงกินข้าวก่อน เดี๋ยวผสมปูนตกเย็น
มาจากกับข้าวมาจากกับข้าว
มาค่ะมาค่ะทุกคน
ข้าวมาแล้วจ้า
ข้าวเที่ยงเด้อค่ะเด้อนี่ก็บ่ายโมงบ่ายสองโมงกว่าแล้ว
ข้าวเที่ยงตอนบ่ายสองนะฮะ
บ่ายสองบ่ายสาม
มาอะไรนี่มา
<laughs>
นี่ครับจบเลย
อะไร
กับข้าวมาแล้วจ้า
เอาเก้าอี้มา เนี่ยป้าใต้บ้าน
จะนำอะไร
มาใส่มามานั่ง
มากับข้าว
เออ
โอ้ย
เอา ยืนกินก็ได้ยืนกินก็ได้
ยืนกินนี่แหละอร่อย นี่แหละยก อ้าวลืม
กินก็ได้
เบาๆ
ไปสิ
นั่ง
ไปไปหัวหน้าไป
มาครับมาเอามา
นี่นะฮะหน้าตาน่ารับประทานจริงๆ
ก็ค่อยผสมปูนต่อช่างพงน่าจะเหนื่อยแล้วแหละหน้าแดงหมดแล้ว
สวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกท่านทานข้าวนะครับทานข้าวร่วมกัน
โอ้ กล้องช่างพงอยู่ไหน
ตำของ เอาไปสินั่ง
ข้าวครับ
ได้อินกิน
กำลัง
เขียดน้อยก็ไปหมดแล้ว
มากินกันเลยแล้วกัน กินรีบกินนะจะได้ไปผสมปูนให้ช่างพงต่อ
ข้าวครับ เอฟ ซี
สวัสดีครับ พบกับช่องโกโก้ไลท์นะครับ
มาต่อยตำ
อันนี้ตำไทยครับ
อืมตำไทยบอก
มีตำไทยตำป่าตำลาวนะฮะ
ตำพม่ามีเหรอ
มีไส้กรอกแล้วก็มี
ตำพม่าอยู่ไหนอ่ะ
เขาไม่ได้ขาย
เปรี้ยวนะผมแล้วก็
ไงไง
อะไรดำๆ
ไทยอร่อยมาก
อร่อยใช่ไหมครับ
ใจร้องว้าวเลย
รสชาติแบบนี้ผมชอบเลย
อร่อยมากครับ
พบกับช่างพงนะฮะ เอฟ ซี ที่น่ารักทุกท่านนะครับ ตอนนี้เราก็ พักเบรกนะฮะ
อร่อยมาก
ข้าวก่อนนะครับ
อร่อยตำไทย
โอ้ในวันนี้เอาปลาหมึกแห้งมาด้วยนะผม
ไหนไม่แห้งไหน
ช่วงนี้ก็บ่ายแล้วนะฮะ
ที่เอาหมึกแห้งมาด้วยนะ
มาทานข้าวด้วยกันนะครับทุกท่านเนาะสู้ไปกับงาน
โอ้ตำไทยน่ากินจริงนะฮะ
ครับพี่น้อง บอสนะครับ
ข้าวของพวกเรา
คำเดียวนะครับ
กินเยอะๆส้มตำ
ต้องดูให้จบครับว่าบอสเคี้ยวยังไงแก้วแก้วแก้ว
นี่นะ
มีเครื่องที่สามคลิปยังไม่ลงเลยครับ อร่อยเรื่องบอสเปลี่ยนแล้ว
อ้าว
นี่มันดูคอดิ มันดูคอดูคอดิอ่ะ
นี่มะม่วงเนี่ยมะม่วงที่เข้ามานี่นะ
รู้บอกว่าน้ำกินคนไทยคนมันนะคะคนนะครับ
ตำไทยอร่อยมากทุกท่าน วิธีการจ้ำเขาก็จ้ำแบบนี้ทุกท่านนะ
มามามา
โอ้จ้ำใหญ่เกิน
ล่างแล้ว
โอ้โหแดดร้อนดูครับพี่น้อง กล้วยก็เปลี่ยนสีเลยนะ
ไม่ใช่เขาย่าง
อะไรนะ
กล้วยปิ้ง
เขาย่างกล้วยเขาปิ้งเอาเขาปิ้งทั้งเปลือกแหม
ว่าแดดเผานะฮะ
ว่ามีน้ำ
ว่างเหรอนะมันมีคนนั่ง
บอก เอฟ ซี นะกล้วยปิ้งเปลี่ยนสีน่ะนะ
อืมพี่น้องเบิ่งกล้วยนี่พี่น้องเอ้ย แดดร้อนจำไหน
หัวหัวเลยเด้อ
กล้วยง้อมมันก็ยังเอามากินอยู่เนาะ
เอา
บ่
มันมีส่วนบ่
แล้วก็มาปิ้งนะเออมันจะทุกไปอีกนะเออ
แม่ครัวเอาซ่อนมาให้ยักบาทหน่อยนะ
เอาส่วนมาสั่น
สดบ่ได้ดิ
เอาซ้อนมาแม่บาทนึงก่อนเอาซ้อนให้เพิ่นนะ เอาซ้อนบาทนึง
เอาบาทหนึงเด้อ
เอาบวงเข้ามาได้บ่
บาทเดียวบาทเดียว
กำลังมากำลังมา
บวงเข้ามาได้บ่
ถามกันเลยเนาะ
ไหน เอาบวงมาแน่ บ่นึกว่าลงเบิดอีกทุกเนาะสุเจ้าเนาะบอกว่ารถสร้างสารพัดสร้าง
ร้อนมานะ
ทิมใบพุละทิมใบเฮือนก็ทำทิมมาละ
ไปกินข้าวด้วยกัน
ครับผม
โอ้มันต้องแบบนี้นะพี่น้อง
ใจเลย
โอ้ย
เพราะว่ามือ
ยิบเอายิบเอาจุ่มเอาจุ่มเอา
เอาเลยเอาเลย เอาที่สบายใจ
หน้าแดงหมดแล้วน้องก้าวน่ะ หน้าแดงเป็นแก้มเป็นลูก แก้มแดงเป็นลูกตำลึงแล้ว
กินพร้อมเขานี่เลย
ไหนแหละพ่อพื้นไม่กินข้าว
เออพ่อพื้นอ่ะ
ตั้งข้าวเหมือนผมเลยทำไทยไม่ได้
พ่อพื้นอยู่ไหน
ฮะไม่เป็นไรครับ ผมถือเองมันจะได้
นี่นี่ใกล้สระพร้อมใกล้นี่น้ำห้อยสูง
แต่หากมันยาว
ไปเอากระติบอีก อ้าว ทางนี้มีกระติบเยอะแยะแล้วพ่อฟื้น
เอ้านี่แหละมันเตะไปอย่างดอกการนี่น่ะ ตรงหินแง่น่ะ
ตำยังเหรอ
ทำไทย
ทำไทย
พ่อผมมากินข้าวโอ้หมดมาแล้ว
ตำไทยอร่อยเพราะว่าเขาเขาเขาเรียกอะไรเขาคั่วถั่วเองเนาะ
กินเลยพ่อ
นะถั่วมันก็เลยหอมอร่อยนะฮะเขาคั่วเองนะฮะ
ข้าวน้ำเดียว
กินน้ำ
พากันมากินมักทัวคือลงพากันซื้อมักทัวมาเถอะ
มาอยู่นะมากันทัว
อ่ะขอบคุณสำหรับทุกท่านที่รับชมคลิปนี้นะครับอย่าลืมดูโฆษณาให้พี่เสือด้วยนะครับ มาวันนี้นะไปตลาดมา
เอามาคั่วมา
นะสองรอบแล้ว อ่ะขอบคุณทุกคนนะครับ ขอบคุณดีครับ
บ่